โอเค ตัดมาสักคลิปหนึ่งแล้วนะฮะ พอดีมันมีปัญหานิดหน่อย Bandicam โอเค ออทิออน speak to you right ไปกันเราเองนะ ผมไม่รู้เรื่อง ผมไม่รู้เรื่อง อ้าว เลือกให้ เอามันให้เลือก เราเลือกโชคชะตา เราจะอยู่ด้านไหน เราด้านความมืดชั่วร้าย สารเลว กับคุณธรรม จะได้ทำความดี โอเค เลือกดีสิครับ แต่ทำไมมันทำไมดี มันต้องมาอยู่ด้านขวาเลยวะ โอเค ช่างมัน เราเลือกดีนะ กูเลือกดี ใครอยากให้ผมเลือกอีวิล ผมขี้เกียจเลือก ผมไม่เลือกนะ แล้วไงอ่ะ ผมอยากเลือกดีอ่ะ มา มันต้องเลือกดีสิครับ เป็นพระเอกอ่ะ มันต้องเลือกของดีดิ แล้วไม่ได้อยู่ด้านมืดซะหน่อย อ้าว มืด เย้พระจันทร์เต็มดวง กับ อ้าว นี่ใครเนี่ย อุ้ย อ้าว โผล่มา อู้หูย เฮ้ย ใครวะนั่น อือหือ เฮ้ย นี่ใครเนี่ย อย่าบอกนะแฟนคลับสกายริมอีกแล้วว่ะ อู้ฟันโลดา ไม่ได้ฟันโลดาสิ ฟันโลดามันต้องปิวสิ อันนี้มันพุ่งชนเข้ามา เออ มัวละมัวละ เอาเฮ้ย ใครวะเนี่ย เย็นหน้าตายังรอ ดากัส เอาชื่อ เอาไอ้นี่หัวเราะ เอา เอื้อ เอา หัวเราะเยาะ อุ้ย โอ้โห ไอ้นี่ก็แฟนคลับสกายริม อือหือ เฮ้ย ทำไมมีอะไรติดวะ อะไรกัน เฮ้ย อันนี้มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมีตาฟันครั้งเดียว Fool you cannot kill what the I already did เราอะไรไม่รู้นะไปแปลกันเราเอง My mistake อุ้ย โอ้โห พุ่งไปเลย เฮ้ย อู้แทงอย่างจัง เอ้ย โอ้โห ควักออกมาเลย พลังหรือเปล่า จากกูมันใช่คือดูอะไรวะ เอ้ย เอื้อ แตกสลาย เอื้อ เอา วิญญาณมันเปล่าวะ โอ้โห ตายห่า อือหือ แตกสลาย อ้าว พ่อ ไม่ อ้าว พ่อ นี่มัน นี่ลูกสาวมันเหรอเนี่ย เซบูมี อ่านว่าอะไรวะ มีลูกสาววะเนี่ย อ้าว เดาถูกเว้ย Amusing Amusing หรือ Amazing วะ อยากรู้ อ้าว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อื้อหื ม ตุ้มเลย อ้าว งงเลย อ้าว เฮ้ย พัง ตุ้ม อ้าว ชิมหายเลยประสาท ชิมหาย งานต่อ การต่อสู้ จะอยู่ระหว่าง ดีกับชั่ว มัน is over มันจบแล้วหรือเปล่าวะ Now begin มัน มันเริ่มขึ้นแล้ว The Age of Chaos แปลว่าอะไรไม่รู้ เกิดอะไรขึ้นวะ ดาบกัด แกทำ แกทำอะไรกับฉันเนี่ย หรือเปล่า แกทำอะไรวะ อ๋อ อันนี้แปลไม่ออกนะ อันนี้ผมจะ อันนี้ผมจะข้ามไปก็แล้วกัน เอา intro Adventure Quest Word The สิบสาม Lord of Chaos นี่ intro เหรอเนี่ย โอ้โห intro อ๋อ intro สิบสาม Lord สิบสาม Lord เป็นของ intro ของเนื้อเรื่องอันนี้ อันนี้จะให้พวกคุณก็ไปแปลกันเอาเองนะ โอเค เอา shop มี shop ด้วยเหรอ มีให้ซื้อของด้วยไหม เย้เค ด่าไม่ยังโหด โอ้โห สุดยอด อุ้ย แต่เป็นเป็นดาบของพวกความฝ่ายมืดวะ นี่แต่ก็ของดีวะ แต่ไม่มีเซตอาวุธ อืม ซื้อได้ไหมวะ ไม่อยากซื้อแต่วะ มันของเลเวลสิบ ไม่ซื้อนะ ผมจะไม่ซื้อนะ <laughs> ไปซื้อเว้ย กูไม่อยากซื้อ <laughs> อ้าว อ้าว กลับมาที่ Battle on Town หรือเปล่า โอเคอัน โอเค ก็จบจังเนี่ย เดี๋ยวขอดู map ก่อนแป๊บนึง สักครู่ World Map เฮ้ย ไม่ใช่ Story ดิ เออ อ้าว Quest หกทับเจ็ด ฮะ ทำไมวะ เฮ้ย ทำไมมันไม่ครบวะ Quest สองทับสาม ดัน มันทำไมไม่เสร็จวะ ตรงนี้มันให้อัปเกรดอะไรสักอย่างนี่แหละ เอาไม่เสร็จได้ไง เอา ไอ้กดผิดนี่หว่าปะโท เดี๋ยวเดี๋ยวกดผิด เดี๋ยว skip ตรงนี้ก่อนนะ skip ตรงนี้ไปก่อน เอ้ที่มันไม่เต็มก็คือตรงนี้เปล่าวะเนี่ย ประตูหลังประตูเนี่ย แต่ก็ถือว่าเสร็จแล้วกันนะ เพราะผมจำได้ว่า ตอนนี้มันยังไม่อัปเดตมันทำแค่นี้มันก็ถูกติ๊กถูกไปเฉยเลยนะ ก็คือเสร็จแล้ว ไม่รู้ดิ โอเค ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ก็ไปเจอกันในด่านที่สามกันแล้วกันนะ ไปเจอกันในเรื่องไอ้ด่านที่สามกันแล้วกัน ทำไมอันนี้มันมีสองเป็นอันที่สองวะ ไม่รู้นะช่างมันช่างมันนะผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างเลยนะโอเควันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะฮะก็ไม่ไหวละก็เหนื่อยจะเล่นอย่างอื่นละเดี๋ยวต้องไปแปลงไฟล์คลิปต่อวิดีโออะไรซะด้วยโอเค อันนี้ก็สวัสดีครับเจอกัน